สวัสดีค่ะ คนลัคนาราศีธนู ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube Hora95 ดูดวงกับหมอแพนนะคะ สำหรับช่วงปลายปีนี้พฤศจิกากับธันวาคมนะคะ เป็นช่วงรับทรัพย์ของคนลัคนาราศีธนูเลยนะคะ บอกว่าเป็นช่วงโกยทรัพย์ก็คงไม่ผิดนะ เพราะว่าเป็นช่วงที่มีเกณฑ์ดีๆให้รับทรัพย์ทำกำไรอยู่ค่อนข้างที่จะเยอะมากเลยนะคะ จะมีเกณฑ์ดีๆในเรื่องของการงาน จะมีเกณฑ์ดีๆในเรื่องของการเงินเข้ามามากขึ้น มีทั้งงานหลักงานเสริมงานพิเศษเลยนะคะ เรื่องของการงานนะคะ การงานที่เคยเงียบๆ ลูกค้าที่เคยหายหายไป เดี๋ยวช่วงปลายปีนี้ตั้งแต่พฤศจิกาเนี่ยค่ะ จะเริ่มทยอยกลับมามากขึ้นเรื่อยๆนะคะ เพราะว่าดาวเสาร์เจ้าเรือนการเงินของคุณนะคะ จะกลับมาโคจรเป็นปกติอีกรอบหนึ่งตั้งแต่วันที่สามพฤศจิกายนเป็นต้นไปนะคะ เรื่องของการงานเรื่องของการเงินต่างๆ ก็จะมีเกณฑ์ที่ดีขึ้น เข้าที่เข้าทางมากขึ้นด้วย เรื่องของการเงินก็จะมีความคล่องตัวมากขึ้นด้วยนะคะ เพราะว่าดาวเสาร์เนี่ยในทางโหราศาสตร์ไทยหมายถึงเรื่องของการงานอยู่แล้วนะคะ เรื่องของอะไรที่มันเป็นภาระหน้าที่เป็นกิจการงานเป็นงานที่อยู่ในความรับผิดชอบ มันจะดีขึ้นเรื่อยๆนะคะ แล้วก็การที่ในช่วงปลายปีนี้ คนลัคนาราศีธนูนะคะ จะได้รับอานิสงส์ที่ดีจากดาวศุกร์ซึ่งเป็นเจ้าเรือนลาภะของคุณนะคะ ตลอดทั้งช่วงเดือนพฤศจิกาและธันวาคมเลย เพราะว่าในช่วงเดือนพฤศจิกายนเนี่ยนะคะ ดาวศุกร์เขาจะมารับตำแหน่งมหาจักรจรมาทับลัคนาของคุณตั้งแต่วันที่ เก้า พฤศจิกายน ไปจนถึงวันที่ ห้า ธันวาคมนะคะ ดาวศุกร์เนี่ยเป็นเจ้าเรือนลาภะ มีเจ้าเรือนลาภะจรมาทับลัคนา โชคลาภก็จะวิ่งเข้าใส่แล้วนะคะ เรื่องของการงาน เรื่องของการเงิน การรับทรัพย์ทำกำไรมันก็จะดีและโดดเด่นมาก เพราะว่าการที่ดาวศุกร์ได้ตำแหน่งมหาจักรเนี่ย มันหมายถึงเรื่องของการงานโดยตรงเลยนะคะ เพราะว่าตำแหน่งมหาจักรเป็นตำแหน่งของนักบู๊นักสู้ เป็นตำแหน่งของแม่ทัพ เป็นตำแหน่งที่จะต้องทำการงานถึงจะได้ในสิ่งที่ต้องการนะคะ และเรื่องของการเงินเนี่ยก็ไม่ใช่ดีแค่ในช่วงเดือนพฤศจิกายนนะคะ เพราะว่าจะดียาวต่อเนื่องไปจนถึงเดือนธันวาคมเลย เพราะว่าหลังจากวันที่ ห้า ธันวาคมไปแล้ว ดาวศุกร์ก็จะโคจรเข้าไปอยู่ในภพการเงินของคุณนะคะ มีเจ้าเรือนลาภะจรไปอยู่ในภพการเงิน เรื่องของการเงิน เรื่องของการรับทรัพย์ทำกำไรเนี่ยแน่นอนว่าจะต้องดีจะต้องโดดเด่นนะคะ โอกาสดีๆ โอกาสเฮงๆในเรื่องของการเงินในช่วงสุดท้ายปลายปีจะดีมากและโดดเด่นมากนะคะ แล้วก็ในเรื่องของการงานก็ไม่ต้องกลัวว่าจะต้องเหนื่อยคนเดียวทำคนเดียวไม่มีคนคอยช่วยนะคะ เพราะว่าดาวศุกร์เนี่ยเป็นดาวของเสน่ห์ เป็นดาวของการที่จะมีคนมาสนับสนุนมาส่งเสริมอยู่แล้วนะคะ เพราะว่าการที่มีดาวศุกร์จรมาทับลัคนา หรือมีดาวศุกร์มานำอยู่หน้าลัคนาในภพการเงินเนี่ยนะคะ จะมาช่วยส่งเสริมเสน่ห์ในเรื่องของมนุษยสัมพันธ์ให้กับคุณนะคะ จะทำให้ในเรื่องของการงานเรื่องของการเงินเนี่ยก็จะมีคนมาสนับสนุน มีคนมาช่วยเหลือ ถ้าเป็นในด้านของผู้ใหญ่เวลาใครเห็นก็จะเอ็นดูนะคะอยากที่จะมาสนับสนุนอยากที่จะเกื้อหนุนนะคะเรื่องของการงานมันก็จะคล่องตัวก็จะผ่านง่ายนะคะส่วนในเรื่องของคนรอบตัวในเรื่องของทีมงานในเรื่องของลูกค้าคู่ค้าที่คุณต้องดีลงานต้องคุยงานต้องค้าขายด้วยนะคะก็จะเป็นเรื่องของการที่มีคนมาให้ความร่วมไม้ร่วมมือมีคนตอบรับข้อเสนอมีคนตอบรับข้อตกลงของคุณได้ง่ายขึ้นเรื่องของการงานก็เลยจะมีความคล่องตัวค่อนข้างสูงนะคะในช่วงปลายปีจะดีทั้งพฤศจิกาและธันวาเลยนะคะโดยที่ในเรื่องของการงานเนี่ยจะดีและโดดเด่นที่สุดจะเป็นช่วงครึ่งเดือนหลังของเดือนธันวาคมนะคะเพราะว่าพระอาทิตย์จะโคจรเข้ามาอยู่ในลัคนาของคุณพระอาทิตย์เป็นดาวของยศศักดิ์ชื่อเสียงตำแหน่งเป็นดาวของความก้าวหน้าในเรื่องของหน้าที่การงานจรมาทับลัคนาในช่วงสิบห้าวันสุดท้ายก่อนจะสิ้นปีนะคะดังนั้นเรื่องของการงานถ้าคุณปูพื้นมาได้ดีตั้งแต่ในช่วงเดือนพฤศจิกายนนะคะพอเข้าช่วงโค้งสุดท้ายปลายปีเรื่องของชื่อเสียงเรื่องของตำแหน่งเรื่องของหน้าที่การงานมันก็จะมาพีคที่สุดในช่วงปลายปีนี่แหละค่ะเรื่องของการงานก็จะมีความก้าวหน้ามีโอกาสที่จะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งหรืออย่างน้อยๆก็จะต้องมีงานในความรับผิดชอบที่เพิ่มมากขึ้นผู้ใหญ่เจ้านายให้ความสำคัญมากขึ้นนะคะหรือเป็นเรื่องของการที่การงานเนี่ยมันจะมีความโดดเด่นขึ้นมาในสายงานในอาชีพในสาขาวิชาชีพที่คุณทำอยู่นะคะแล้วก็ในช่วงเดือนธันวาคมเองดาวเกตก็จะจรเข้าไปอยู่ในภพลาภะของคุณด้วยนะคะซึ่งดาวเกตเนี่ยจัดเป็นดาวตัวช่วยในทางโหราศาสตร์นะคะเวลาที่เขามาอยู่ในภพลาภะก็จะส่งเสริมให้เรื่องของการงานเรื่องของการเงินเนี่ยมีเกณฑ์ที่ดีขึ้นนะคะและดาวเกตจรเข้ามาอยู่ในภพลาภะซึ่งเป็นเรือนของดาวศุกร์ก็จะส่งพลังไปถึงดาวศุกร์ที่อยู่ในภพการเงินของคุณด้วยนะคะส่งผลให้ในช่วงปลายปีในช่วงเดือนธันวาคมเนี่ยเกณฑ์รับทรัพย์ก็จะดีมากโดดเด่นมากมันจะมีเกณฑ์ดีๆมีเกณฑ์เฮงๆเข้ามามากขึ้นนะคะถ้าทำงานองค์กรก็มีเกณฑ์ที่จะได้รับโบนัสมากขึ้นกว่าที่คิดเอาไว้นะคะหรือในเรื่องของการงานต่างๆเวลาส่งงานไปเสร็จแล้วก็อาจจะมีโบนัสติดปลายนวมมานะคะได้เงินได้กำไรเข้ามามากขึ้นแล้วก็ในเรื่องของการติดต่อในเรื่องของการงานต่างๆก็จะมีเกณฑ์ที่คล่องตัวมากขึ้นมีเกณฑ์ที่จะสำเร็จได้ง่ายขึ้นนะคะผู้ใหญ่เจ้านายเขาก็จะให้ความเอ็นดูเรื่องอะไรที่มันดูแล้วมีความยากมีโจทย์ยากๆอยู่นะคะดูแล้วไม่น่าจะสำเร็จได้ง่ายแต่ในช่วงเดือนธันวาคมเนี่ยมันก็จะมีเกณฑ์ดีๆให้สำเร็จได้ง่ายอย่างคาดไม่ถึงนะคะอาจจะเป็นด้วยเงื่อนไขของการงานเองเงื่อนไขของผู้ใหญ่เองที่ต่อให้คุณจะเป็นมือรองต่อให้คุณจะมีภาษีน้อยกว่าในเรื่องของการงานแต่สุดท้ายแล้วในเรื่องของการงานมันก็จะมาตกอยู่ที่คุณนะคะและสำหรับคนลัคนาราศีธนูนะคะช่วงปลายปีนี้การงานเนี่ยโดดเด่นแทบจะทุกสาขาอาชีพเลยนะคะมีเกณฑ์ดีๆให้รับทรัพย์ทำกำไรเข้ามาแทบจะทุกสาขาอาชีพเลยแต่ว่าช่วงปลายปีนี้ถ้าท่านใดที่ทำงานที่เกี่ยวข้องกับต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศเกี่ยวข้องกับต่างชาติต่างภาษา ช่วงปลายปีนี้ก็เตรียมรับทรัพย์ไว้ด้วยเลยนะคะ เพราะว่าเป็นช่วงที่จะมีเกณฑ์ดีๆในเรื่องของการงานการเงินค่อนข้างมากทีเดียว ท่านใดที่อยู่ในจังหวัดที่มีการท่องเที่ยวเยอะๆ ปลายปีนี้เตรียมพร้อมนะคะ เตรียมเงินลงทุนให้พร้อมด้วย เตรียมรับทรัพย์ได้เลยนะคะ เพราะว่าเป็นช่วงที่เรื่องของการงานเนี่ยจะมีความโดดเด่นมาก มีโอกาสรับทรัพย์ทำกำไรเยอะมาก การค้าจะดีจะคล่องตัวนะคะ แต่ก็จะต้องมีการลงทุนที่มันสมน้ำสมเนื้อตามมาด้วยนะคะ เพราะว่าในช่วงเดือนธันวาคมเนี่ยดาวศุกร์ที่โคจรอยู่ในภพการเงินของคุณ เล็งกับดาวอังคารซึ่งเป็นดาวคู่มิตรที่อยู่ในภพมรณะนะคะ ดังนั้นในเรื่องของการเงินเนี่ยมันค่อนข้างชัดเจนว่ามีเกณฑ์ที่จะต้องหมุนเงิน มีเกณฑ์ที่ต้องลงทุนบ้าง แต่ด้วยความที่ดาวอังคารเขาอยู่ในภพมรณะเนี่ยเรื่องของการลงทุนอะไรต่างๆ ก็ต้อง save ตัวเองไว้ด้วยนะคะ เรื่องของการงานอะไรที่มันมีความเสี่ยงสูง ดูแล้วมันมีความเสี่ยงสูงจนเกินไป ดูแล้วไม่น่าจะคุ้มทุน ดูแล้วไม่น่าจะรับได้ไหว เลี่ยงได้ก็ต้องเลี่ยงนะคะ ต้อง save ตัวเองไว้ด้วย เพราะว่าดาวพุธเจ้าเรือนกัมมะ เจ้าเรือนการงานของคุณนะคะ ตลอดช่วงสองเดือนนี้โคจรอยู่ในภพวินาศตลอดนะคะ ดังนั้นเรื่องของการงานเนี่ยมีโอกาสที่จะได้ไม่คุ้มเสียอยู่นะคะ มีโอกาสที่จะลงทุนเกินความจำเป็นได้อยู่นะคะ ดังนั้นก็ต้องดูเรื่องของเงินลงทุนดูเรื่องของรายจ่ายกันให้ดีๆด้วยนะคะ แต่ว่าการที่ดาวพุธเขาอยู่ในภพวินาศเนี่ยมันจะให้ผลดีอย่างหนึ่งนะคะ คือในเรื่องของการที่จะมีปฏิภาณไหวพริบ มีความคิดอะไรที่มันนอกกรอบมากขึ้น มีความคิดมีไอเดียอะไรที่มันพลิกแพลงหลากหลายมากขึ้นกว่าปกตินะคะ เพราะว่าในช่วงปลายปีเนี่ยดาวพุธเขาจะโคจรเล็งกับดาวพฤหัสที่อยู่ในภพอริตลอดนะคะ แล้วเวลาที่ดาวพุธกับดาวพฤหัสโคจรมาเล็งกันมากุมกันแบบนี้นะคะ จะส่งผลดีในเรื่องของไอเดียในเรื่องของความคิดสร้างสรรค์ ในเรื่องของการที่จะมีลูกล่อลูกชนมากขึ้น มีปฏิภาณไหวพริบที่ดีขึ้น สามารถที่จะใช้วิธีการใหม่ๆ ใช้แนวทางใหม่ๆ แก้ปัญหาที่ประสบพบเจออยู่ได้นะคะ เรื่องของปัญหาอะไรต่างๆ ที่คุณเคยเจอมาก่อนหน้านี้ เรื่องของความเครียดความยุ่งยากอะไรที่อาจจะเคยเจอมาก่อนหน้านี้นะคะ ช่วงปลายปีเนี่ยมันก็จะค่อยๆคลี่คลายไปในทางที่ดีขึ้น ทั้งจากการที่ปัญหาต่างๆ มันคลี่คลายไปด้วยตัวของมันเองก็มีนะคะ หรือจากการที่คุณคิดออก มองเห็นปัญหามองเห็นช่องทางในการแก้ไขทำให้สามารถที่จะเดินออกมาจากปัญหาเก่าๆได้นะคะ สามารถที่จะแก้ปัญหาที่เจออยู่ได้ รวมถึงเรื่องของการที่จะมีคนมาให้ความช่วยเหลือ มีคนมาแนะนำ มีคนมาบอกกล่าวช่องทาง ทำให้เรื่องของการงานเนี่ยก็สามารถที่จะพลิกวิกฤตเป็นโอกาสนะคะ สามารถที่จะพลิกตัวกลับมาฟื้นได้ เรื่องอะไรยากๆที่เคยทำอยู่ เรื่องของการงานที่อาจจะเคยมีความติดขัด ก็จะพลิกฟื้นกลับมาเป็นดีขึ้นได้ในช่วงปลายปีนี้นะคะ นอกจากในเรื่องของการงานเรื่องของการรับทรัพย์ทำกำไรต่างๆแล้วนะคะ คนลัคนาราศีธนูเนี่ยยังมีเกณฑ์ดีในเรื่องของการลงทุนในด้านของทองคำด้วยนะคะดาวเกตเนี่ยหมายถึงทองคำนะคะหมายถึงโลหะมีค่ามาอยู่ในภพลาภะแบบนี้ท่านใดที่มีความรู้มีความสามารถมีความเชี่ยวชาญในเรื่องของทองคำอยู่แล้วจะเทรดดูก็ได้นะคะแต่ถ้าท่านใดไม่ได้มีความเชี่ยวชาญด้านนี้โดยตรงจะซื้อหามาเก็บก็ลองดูดีๆกันสักนิดหนึ่งนะคะแต่มันก็จะเป็นช่วงดีมีโอกาสให้คุณทำเงินทำกำไรจากทองคำที่มีอยู่ในมือได้นะคะหรือบางท่านอาจจะซื้อหามาเก็บไว้ในฐานะที่เป็นเงินออมเป็นทรัพย์สินเป็นการลงทุนระยะยาวได้นะคะ แล้วก็ในเรื่องของอสังหาริมทรัพย์ต่างๆเองก็เหมือนกันช่วงปลายปีนี้มีเกณฑ์ดีนะคะท่านใดที่กำลังอยากจะปล่อยบ้านอยากจะขายบ้านช่วงปลายปีนี้ก็เน้นลงโฆษณาบ่อยๆสักนิดหนึ่งนะคะเน้นบอกกล่าวดูบ้างหรือถ้าท่านใดไม่สะดวกจะทำเอง หาคนกลางหานายหน้าเข้ามานะคะจะมีเกณฑ์ดีจะมีข่าวดีในเรื่องของอสังหาริมทรัพย์ในช่วงปลายปีเช่นกันนะคะ หรือถ้าท่านใดกำลังมองหาบ้านใหม่รถใหม่อยู่นะคะก็มีเกณฑ์ที่จะได้ที่ถูกใจเข้ามาเหมือนกันแต่ว่าเกณฑ์ในช่วงปลายปีเนี่ยมันจะเหมาะกับของมือสองนะคะจะเหมาะกับบ้านมือสองจะเหมาะกับรถมือสองมากกว่าที่จะเป็นของใหม่ซิงๆมือหนึ่งเลยนะคะ เพียงแต่ว่าในช่วงปลายปีนี้นะคะเรื่องของการงานการที่ดาวพุธดาวเจ้าเรือนกัมมะของคุณโคจรไปอยู่ในภพวินาศเนี่ยเรื่องของการงานก็อยากให้เน้นเรื่องของรายละเอียดให้ดีๆนะคะเช็คข้อมูลข่าวสารให้ดีๆเช็คความถูกต้องของเอกสารสัญญาต่างๆให้ดีๆด้วย ระวังจะเกิดความผิดพลาดขึ้นมาได้นะคะ เวลาติดต่อกับลูกค้าคู่ค้าเวลาที่สั่งงานลูกน้องเวลาที่คุยงานกับทีมงานในระหว่างขั้นตอนการทำงานก็เช็คกันหลายๆรอบหน่อยนะคะป้องกันความผิดพลาดในระหว่างทางไว้บ้างเพราะว่าอาจจะทำให้การงานมีความล่าช้าเกิดความผิดพลาดอาจจะทำให้เสียเงินเกินกว่าเหตุได้นะคะหรืออาจจะต้องมีการแก้ไขงานในระหว่างทางได้มันจะทำให้เรื่องของงบประมาณอาจจะมีการบานปลายในตอนท้ายได้นะคะ แล้วก็ในเรื่องของการงานเองก็อยากให้เช็คข้อมูลข่าวสารให้ดีๆด้วย เพราะว่าดาวพุธเองเนี่ยในช่วงปลายปีนี้เขาก็เดินไม่ค่อยปกติสักเท่าไหร่นะคะเป็นช่วงที่ดาวพุธเขาเดินช้าผิดปกติเรื่องของข้อมูลข่าวสารอาจจะได้มาไม่ครบถ้วนบ้างหรืออาจจะได้ข่าวหลอกข่าวลืออะไรมาบ้างนะคะ ดังนั้นในเรื่องของการงานก่อนจะตัดสินใจอะไรที่มันเป็นเรื่องสำคัญเรื่องใหญ่ๆก็อยากให้เช็คข้อมูลข่าวสารเช็คสถานการณ์รอบด้านให้ชัวร์ก่อนนะคะ แล้วก็ในเรื่องของเอกสารสัญญาต่างๆก็อยากให้เช็คความถูกต้อง เช็คเงื่อนไขเช็คข้อตกลงกันให้ดีด้วยเพราะว่าถ้าผิดพลาดขึ้นมาเนี่ยมันอาจจะกลายเป็นเงื่อนไขเป็นข้อผูกมัดทำให้คุณเสียเปรียบได้เหมือนกันนะคะ แล้วก็ในช่วงปลายปีนะคะเรื่องของมิจฉาชีพก็อยากให้ระวังกันให้มากๆสักนิดนึง ยังอยู่ในช่วงที่มีเกณฑ์ที่จะเจอได้ง่ายอยู่นะคะทั้งในเรื่องของเล่ห์เหลี่ยมกลโกงต่างๆแล้วก็ในช่วงปลายปีเนี่ยมีเกณฑ์ที่จะเจอคนที่ไว้ใจคนที่เชื่อใจนะคะ คนที่อาจจะทำงานด้วยกันมานานแล้วก็ได้มีเกณฑ์ที่จะมาเบียดเบียนให้เดือดร้อนเสียหายในเรื่องของการงานการเงินได้อยู่นะคะก็อยากให้ดูๆระวังระวังเรื่องพวกนี้กันไว้บ้าง แล้วก็ในช่วงปลายปีเองก็เหมือนกันเรื่องของอุบัติเหตุ เรื่องของความปลอดภัยต่างๆ อยากให้ระวังกันให้มากๆด้วย เพราะว่าเพราะว่าในช่วงสองเดือนสุดท้ายของปีเนี่ยดาวอังคาร ดาวของอุบัติเหตุนะคะ โคจรอยู่ในภพมรณะตลอดเลย ในเรื่องของการงานนะคะ ถ้าการงานที่มีความเสี่ยงสูง ก็เลี่ยงไปก่อนจะดีกว่า และถ้าท่านใดที่ทำงานกับเครื่องจักรเครื่องกลนะคะ ก็อยากให้ระวังเรื่องของความปลอดภัยกันให้มากๆด้วย เพราะว่าเป็นช่วงที่มีเกณฑ์จะเกิดอุบัติเหตุได้ง่ายนะคะ แล้วก็ในเรื่องของการเดินทางต่างๆ ก็อยากให้ใจเย็นสักนิด ขับรถขับราก็ใช้ความระมัดระวังรอบคอบให้มากๆนะคะ จะบกน้ำเรืออากาศขอให้ระวังกันไว้ก่อน แล้วก็ในเรื่องของการเดินทางช่วงปลายปีก็อยากให้ระมัดระวังเรื่องของการเดินทางทางน้ำกันให้มากๆด้วยนะคะ ระวังอุบัติเหตุจากน้ำกันไว้บ้าง เวลาที่ขับรถตอนฝนตกก็อยากให้ใช้ความระมัดระวังกันให้มากนะคะ เพราะว่าช่วงปลายปีนี้ดาวอังคารโคจรอยู่ในราศีกรกฎซึ่งเป็นราศีธาตุน้ำนะคะ อุบัติเหตุจากน้ำมีเกณฑ์ที่จะเกิดขึ้นได้ ช่วงปลายปีนี้ท่านใดที่จะไปเที่ยวเขื่อนน้ำตกแม่น้ำทะเล เน้นความปลอดภัยกันไว้ก่อนนะคะ ส่วนในเรื่องของสุขภาพเนี่ยดาวอังคารอยู่ในภพมรณะ ก็อาจจะมีเกณฑ์เลือดตกยางออกได้บ้างนะคะ อาจจะมีเกณฑ์ต้องเจาะต้องผ่าอะไรบ้าง แล้วก็มีเกณฑ์ในเรื่องของกระดูกเรื่องของฟันนะคะ ดังนั้นก็อย่าให้ดูแลเรื่องของสุขภาพกันไว้บ้าง อย่าทำอะไรที่มันหักโหมจนเกินไปนะคะ ระวังจะบาดเจ็บถึงกระดูกถึงฟันกันได้ แล้วก็ในเรื่องของการขับรถขับรา ก็ระวังเรื่องของการเมาแล้วขับกันให้มากด้วยนะคะ ท่านใดที่เป็นสายปาร์ตี้เนี่ยอยากให้ระวังกันให้มากๆสักนิดนึงนะคะ ช่วงปลายปีนี้ก็ขอให้ทุกท่านประสบความสำเร็จในทุกสิ่งที่คิด ทุกสิ่งที่หวัง ทุกสิ่งที่ทำนะคะ ขอให้เฮงๆรวยๆกันทุกท่านทุกคนนะคะ บุญรักษาค่ะ
ตอนนี้แพนรับดูดวงส่วนตัวแล้วนะคะ ถ้าอยากเช็คดวงชะตาตามวันเวลาเกิดที่แม่นยำและเฉพาะเจาะจงของตัวคุณเอง สามารถแอดไลน์ ไอ ดี ที่ขึ้นอยู่บนหน้าจอตอนนี้มาได้เลยนะคะ แอส ไอ เก้าเก้าสอง ยู ที เค ซี วาย หรือจะสแกน คิว อาร์ Code ตามที่ขึ้นอยู่บนหน้าจอมาเลยก็ได้นะคะ ขอให้ทุกท่านมีความสุขสมหวังดังใจในทุกสิ่งนะคะ คิดสิ่งใดหวังสิ่งใดประสงค์สิ่งใด ขอให้สำเร็จสมดังใจหมายทุกประการนะคะ และขอให้มีแต่ความสุขกายสุขใจ ปลอดโรคปลอดภัยในทุกที่ทุกสถานทุกการทุกเมื่อ ก่อนจากกันไปก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งให้แพนด้วยนะคะ ท่านใดที่กดแล้วก็ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ท่านใดที่กำลังจะกดก็ขอบคุณด้วยเช่นกันนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า บุญรักษาค่ะ